หนุ่มใหญ่ตั้งกล้องดูดาวหน้าบ้าน สามารถบันทึกภาพกาแล็กซี่หาดูยากหลายปีแสงได้คมชัดค่ะ วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายวสันต์หอมสนิท อายุ สี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับห้า ซอย สิบเอ็ด ถนนสุขใจ เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์เปิดเผยว่า เดิมมีอาชีพชาวประมง จากนั้นไปขายต้นไม้และมีอาชีพรับเช่าพระที่แผงพระใกล้วัดคลองวาน จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เรียนกศน.ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เริ่มสนใจดูดวงดาวตั้งแต่วัยเด็ก มีความใฝ่ฝันที่จะเห็นดวงดาววัตถุบนท้องฟ้ามีอยู่จริงหรือไม่ เริ่มจากการนอนดูดาวหาง แต่ในวัยเด็กยังขาดโอกาส กระทั่งมีครอบครัวจึงลงทุนซื้อกล้องดูดาวมือสอง เริ่มจากหลักพันบาท แต่ขณะนี้รวมอุปกรณ์ทั้งหมดราคา สองหมื่น กว่าบาท ไม่รวมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และกล้องถ่ายภาพ อุปกรณ์ที่มีก็ถือว่ามีประสิทธิภาพพอสมควร หากเป็นกล้องดูดาวมือหนึ่งจะมีราคาแพงจากนั้นก็ได้ติดตามการศึกษาดูดาวเทคนิคการถ่ายภาพ จากกลุ่มเพื่อนๆเพื่อบันทึกภาพนิ่ง นำไปเผยแพร่ใน Facebook วสันต์หอมสนิท ซึ่งมีการนำภาพไปเผยแพร่ในเพจของกลุ่มนักดูดาว และผู้สนใจเข้ามาติดตามจำนวนมาก ล่าสุดได้ตั้งกล้องดูดาวที่หน้าบ้านพักตามปกติ มีทั้งดาวเคราะห์ดวงจันทร์ดาวหาง ล่าสุดโชคดีที่ไฟถนนดับไม่รบกวนกล้องดูดาว ทำให้สามารถบันทึกภาพของอดีตกาแล็กซี่ที่ห่างออกไปหลายปีแสง หลายกลุ่มด้วยภาพที่คมชัด เมื่อนำไปเผยแพร่ในโซเชียล ทำให้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะรหัส เอ็น จี ซี แปดเก้าหนึ่ง ดาราจากชนิดก้นหอย ออเรียนเนบูล่า เอ็ม สี่สิบสอง เอ็น จี ซี สองสองสี่สี่ ดอกกุหลาบ เอ็ม สามหนึ่ง แอนโดรเมดา ขณะที่การถ่ายภาพกาแล็กซี่จะมีอุปสรรคจากแสงรบกวนบนท้องฟ้า หากท้องฟ้าไม่ปลอดโปร่งจะมีปัญหามาก แต่ในช่วงฤดูหนาวจะเหมาะกับการตั้งกล้องดูดาว สำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้สามารถมาศึกษาได้ แต่ขอให้นัดล่วงหน้าผ่าน Facebook วสันต์หอมสนิท
มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นของแปลกที่ว่าน้อยคนจะได้เห็น บางทีบางคนก็เห็นแต่ภาพที่เขาถ่ายมามั่งอะไรมั่งก็ยังสงสัยมันมีอยู่จริงไหมอะไรประมาณนี้ เราก็อยากเห็นด้วยตา เราก็อยากจะถ่ายได้เองบ้าง มันเป็นภาพความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งแหละ ในหน้าหนาวนี่จะดูท้องฟ้าสังเกตวัตถุบนท้องฟ้าได้ดีที่สุดแล้วครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าลมแล้วก็ทำให้เมฆมันใส ท้องฟ้าจะโปร่งใส อ่าถ้าหน้าฝนท้องฟ้ามันก็จะครึ้มมันจะมาตั้งโล่งๆแบบนี้ไม่ได้ เครื่องไม้เครื่องมือมันก็จะเสียหายนะครับ ไม่เลยนะตอนนี้ก็ดูได้อยู่ได้ไล่ดวงเลย อย่างเช่น ดาวพฤหัสดาวอังคารนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์จะเรียงตัวกันช่วงนี้พาดข้ามซีกท้องฟ้าไปเลย จะดูได้แล้วก็มีดาวดาวพุธอืมนัดมาก่อนดีกว่า อ่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะธุระไหนบ้างนะฮะ ถ้านัดมานี่ยินดียินดีแบบตั้งให้ชมแล้วก็ให้ศึกษาได้ดู เพื่อไปพัฒนาต่อได้เพื่อจะมีจะสร้างขึ้นมาดูด้วยได้